สวัสดีครับเพื่อนๆชาวทูยู เอ้ย YouTube พบกับผมอาทิตย์ชีวิตบ้านๆนะครับ เรื่องราวบ้านๆแล้วผ่าน นั่นนะโอ้สุดยอดจริงๆเดี๋ยวให้ข้าเปิดคลิป นั่นเหมือนทนายดุลนะ ตลาดเสาไห่ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดเสาไห่เสาไห่
เออมีตับ เอาแค่ เพื่อมีตับขาย
ทนายดุลครับตอนนั้น ตลาดเสาไห่ปิดครับเจ๊งแล้วหรือไงไม่รู้ ตลาดเสาไห่ปกติว่ามันนี่มีร้านค้าอยู่นิดหน่อยครับมันยังไม่เจ๊งนะครับ มีอะโวคาโดครับไปทุกท่านไปผมมองไม่เห็นนะครับผมขายลอตเตอรี่อยู่ใส่แว่นดำ <laughs> พาทุกท่านไปปลาตอดเท้าใช่ไหมไป
ใช่จะทอดฟัน
ปลาตอดเท้า ปลาตอด <laughs> ปลากินเท้าเรานะครับ ปลาพวงครับเป็นปลาพวงเดี๋ยว
โตโตโต
ผมจะถ่ายให้ดูนะครับปลาตอดเท้าเขาให้ถ่ายปะไม่รู้นะผมจะถ่ายอ่ะ
โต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  อะไรวะ
ผมไม่ขออนุญาตเขาด้วย
อะไรอ่ะ
ตอนนี้แวะซื้อไก่ย่างก่อนดูไก่ย่างน่ากินมากเลย ผมแอบถ่ายในนี้เขามองไม่เห็นหรอก แล้วบอกฮะ
ไอ้ปลายปิดเร็วๆมันเหม็นคัน
ไก่ย่างแสนอร่อยนะครับ ไก่ย่างแสนอร่อย ร้านไก่ย่างเมียน้อยโอ้โหชื่อไก่ย่างเมียน้อยครับมีป้ายทะเบียนเพียบเลย
ไม่
บ้านหลังนี้สวย
ลำปางป้ายทะเบียนลำปางลำพูนทั้งนั้นเลยไก่ย่างเมียน้อยครับ
บ้านหลังนี้สวย
ไปประมาณเรียกลงไปแล้ว
น้องพาย อะไรนะ
ประมาณเรียกลงไป ไม้ละ5 บาทโอ้ยทำไมถูกจังวะ
ไม้
ไก่ย่างเมียน้อยไม้ละ5 บาทครับถูกๆครับ
5 บาทบออาด
ถูกถูก
ถูกไปกินไหมล่ะ อันใหญ่เท่าไหร่ ทะเบียน70 43 35
โอ้โห70 40 35นะครับจะเป็นลำปางครับ แล้ว56มันคืออะไรอ่ะ56หมายถึงอะไรอ่ะ
ฮะ
56หมายถึงอะไร
ไหนอ่ะ
หมายถึงจังหวัดไหนเลย56 นั่นมันมี
มาเก็บลูกไม่ถือละมาเก็บไป
56ถ้าเกิด55นี่เป็นลำพูนนะครับ56เป็นลำปาง เดานะครับ ผมก็ถ่ายไปไม่รู้จะถ่ายอะไรครับไม่มีเรื่องราวอะไรเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก็ถ่ายมั่วซั่วไป วันนี้มาแวะไก่ย่างก่อนอยู่ข้างไอ้คนส่งครับคนส่งบ้านไร่ครับคนส่งอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี
จังหวัดอุทอง
เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไปที่ สปาครับสปาผมวันนี้ผมไปเข้าสปาใช่ไหมสปาส้นตีน <laughs> เราจะถ่ายส้นตีนให้ดูนะครับ สปาส้นตีนสปาเท้าครับสปาเท้าพูดเพราะๆนะสปาเท้าสปาปลาต่อเท้า ปลานี้ผมจะเล่าให้ฟังมันก็คือปลาธรรมชาตินี่แหละเป็นปลาเขาเรียกปลาพวงเหรอน่าจะเป็นปลาพวงนะ
ไม่
ปลาเวียนหรือปลาพวงมันชอบอยู่ตามน้ำตก
มันมีชื่อ
ปลาเวียน
ชื่อให้อ่าน
เดี๋ยวไปดูชื่อ มันเป็นปลาเวียนหรือปลาพวงที่อยู่ตามน้ำตกหรือน้ำไหลๆในป่านี่แหละปลาธรรมชาติ เข้ามาให้มันตอดเท้า ดูที่มันจะเกลี้ยงเกาขนาดไหนครับเท้าผมเนี่ย
อยากกิน
เออหนูก็อยากขายแต่มันยังไม่แก่เอาไปเดี๋ยวมันก็จะไม่ดีไง
รีวิวครับรีวิวครับ รีวิวส้นตีนนะโคตรดำเลย
นี่เหรอไป
<laughs> นู่นครับเดี๋ยวเราพาไว้ดูทางเลี้ยวทางแยกก่อนเด้อ
พอ นี่ไงปลา
ไม่ใช่ลูก
จ้าเดี๋ยวไปกดไลค์ลุงพิษเออนั่นแหละ
นี่ครับเลยจากขนส่งมาจากร้านไก่ย่างเมื่อกี้มาถึงวัดสนามครับวัดสนามด้านนี้ครับอยู่ด้าน
ถึงแล้ว
ติดตามเลยติดตามลุงทิศ
เห็นป้ายสี
วัดสนามแล้วก็ตรงข้ามวัดสนามครับเลี้ยวขวาเข้าไปครับสปาปลาตอดเท้า
ซ้าย นี่
ถึงแล้วครับนิชาปลาตอดเท้า
ฮะปลาตอดเท้าเนี่ยอยู่
ปลาตอด
โอ้
เนี่ย
เทา
โอ้ย
เฮ้ยอยากกว่าแล้ว
อ้าวมาแล้วครับมาแล้วอยู่ใต้ต้นปาล์มนี่เอง
แล้วที่ถอนฝันอยู่ที่ไหนอะ
เฮ้ยไม่ต้องไปตื่นเต้นไอ้คนจะไปทอนฟันเนี่ย ไม่ได้ขออนุญาตถ่ายนะครับถ่ายไว้ก่อนปลาตอดเท้า นี่ครับ <laughs> เฮ้ยเด็กออกช่องพ่อได้ไงเนี่ยออกไม่ได้เดี๋ยวโดนแบน
แบนไปสิ
บรรยากาศนะครับ ปลาตอดเท้านี่ครับลมลื่น เย็นสบายครับ ถอดรองเท้าตรงนี้เหรอ เขาไม่ถอด เขาไปถอดข้างในนี่ครับ มีให้เลือก ปลาตัวเล็กตัวใหญ่ หรือเปล่า บอกมันเชื่อมกันนี่วะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆกันนะครับผมไม่เคยมาครั้งแรกครับ
ปลามันตามแล้วเร็วๆเข้า มันกำลังอร่อยอ่ะ
นี่ครับดูปลาก่อนดูปลาก่อน
เฮ้ยมาแล้วด้วย
ดูปลาฟ่งไปเลยเลย
เสียงดังอายเข้า
อายทำไมคนเยอะแยะ เป็นไงลูก มันจะกระเดียม มันจะกระเดียมแน่ลูก เด็กๆเดี๋ยวผมไม่เน้นครับไอ้คนนี้มันกินอย่างเดียวเลยเดี๋ยวผม ก็จะไปกิน ถ้ากระยาอยู่ข้างตรงนู้นเดินไปนู้น ตรงเข่งเหรอลูก เดี๋ยวผมกินก่อนนะครับไปถ่ายบรรยากาศนะครับ รีวิวไก่ย่างอ่ะ ขออภัยนะครับ
ยุงกัดลูก ป้ายุงกัด
นั่งกินไก่ย่างอยู่
ป้ายุงกัด
อร่อยอยู่ ไก่ย่างร้านเมื่อกี้เนี่ย
ได้แล้วแม่
อร่อยอยู่
ป้ายุงกัดค่ะ
ไหน
เดี๋ยวเขาลงไปในบ่อนะครับ
ลงไปแล้ว
ขอประทานอภัยนะครับท่านผู้ชม ผมจะ before ก่อน before ส้นเท้าผมครับก่อนที่จะลงให้ปลานะครับ
มา1 2 3
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเท้าลงแล้วนะครับเท้าส้นตีนแตกๆนะครับต้นโคตรแตกครับ
ไม่ต้องว่ามึงนะลงไปเลย
อู้ยจะกระเดียม กดจะกระเดียมเลย
ว่าจากนี่เหรอ
โคตรจะกระเดียม
ไม่ใช่กระเป๋าไม่
เดี๋ยวจะกระเดียมมาก โอ้
พี่ดีถ้ามันจะเกี้ยงมันจะตามเล็บพี่ดีดำๆน่ะเอาลงไปเนี่ยมันจะเกี้ยงเอ้ยเดี๋ยวแพ้
เดี๋ยวปล่อยมัน
เอาขึ้นมาหน่อยแพ้
เฮ้ยปล่อยมันสนุกดีให้มันกินแพร่ไปเลย โอ้ยท่านผู้ชมจะกระเดียมมากเลยครับโอ้โห เริ่มชินครับเริ่มชินแล้วครับ <laughs> จะกระเดียมมาก ดูปลาใกล้ๆครับ
ปลากระโดดได้อีก
กลับซ้ายเข้ามาบ่อนี้
โอ
เออจัก้รจี้กันค่ะจักรจี้กันเลย
ยโอ้ยจะกระเดียม กินกูเข้าไปแล้วมันกินกูแล้ว
มีปลาตัวเล็กด้วยเหรอ มันนอนตายอยู่อะไร
ปล่อยมัน โอ้ โอ้ย
พี่ดีมันกินแพ้นะ
ปลาดู
จะกระเดียม เริ่มชินครับแต่ว่าก็ยังจะกระเดียมอยู่นะครับบรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศสดใส ร่มรื่นเย็นสบายครับ
มันสบายแต่ตอนนี้แล้วจักรจี้
สุดยอดเลยแนวคิด สุดยอดแนวคิดครับ
พี่ดีดลงพี่ดีดเปรียบเทียบนะลงบ่อนี้ไปลงบ่อเล็กนะมันจะอ่อนโยนไประดับ
เหรอเราต้องขยับมาจากบ่อเล็กมาก่อนหรือไง
พี่ดีดมันอะบ่อเล็ก
บ่อเล็กไม่ถึงปลาตัวเล็ก
ปลาน้อยตัวเล็ก
นี่บ่อใหญ่คือปลาตัวใหญ่นะ
แต่มันก็จะกระจี้เพิ่มแต่มันตอดแบบนิ่มนวล
ไปนั่งบ่อนู้นดิ มันจะอันนั้นมากกว่ามันจะมีแรงดัน
โอ้ยโอ้ยจักระเดียมอยู่มันก็จักระเดียมอยู่อย่าไล่ปลาพอที่ลูก
ค่อยไปลงอะไร
ไอ้ปลามันจะเอามือลงนะ
ส้นอะให้มันกินส้น
ต้นผมดำๆครับเดี๋ยวจะมา before after ให้ดูนะครับ
เออเล็บมาเล็บเริ่มแล้วน่ะ ตามนั้นมันชอบกินแล้วตามจมูกเล็บไปให้มาเริ่มแล้ว
น่ามือลงไปด้วย
ได้หมด
ปลาตอดมือ
มือลงได้
นู่นดูดิครับดูเท้าเดี๋ยวนู้นดูมันกินนะครับ
แต่ไอ้
คลิปนี้อาจจะไม่สุภาพนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่สุภาพเท่าไหร่นะครับ <laughs> เพราะยกเท้าให้ดูประจำ ดูบ่อยนะครับ ยกไทย
เล่นอะไรกันเนี่ย
มือมันเนื้ออ่อนลูกเอาเท้า
ก็ เริ่มชินครับจะเริ่มสนุกละเริ่มสนุกละครับบรรยากาศเริ่มสนุก อย่างเยอะครับตอนนี้
โอ๊ย เอาได้หมดเลย นี่มันจะไปก่อนแม่ ไม่เอา
after นะครับ after ไปยกขึ้นมาดูดิ <laughs> After บรรยากาศด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่สปาเท้าเนี่ยครับ ริมห้วยครับ ริมห้วย บริเวณสะอาดครับ มีที่พักผ่อนนะครับ นู้นมีกระต๊อบด้วย กระท่อมน้อยปลายนาครับ ด้านนู้น สะอาดน่านั่งครับ